มาตอดมือมึง มวนเขาที่ไหน
ไก่เอวะนี่ไอ้เขียด
ฮะ
ไก่หน่อยบ่เนี่ย
ใกล้บ้านโตสิ
ไก่บ้านก่อน
หูจักนก
ระวังมันขี่ใส่เจ้าเด้อ
นกเอียงนี่
นกกระปูดตาแดง
ตามันคือบ่แดงตามันคือดำ
ตามเขาหนี
ตามันดำ
ด่ามันก็แดงแน่มึงดีๆก็แดงอยู่
นะตา ตาดำปุยๆคือไก่หน่อยเถอะล่ะจับไปออมปะ
ตาโทรศัพท์ตัวอยู่หน้าห้องน้ำเด้อตาเครื่องไม่เสียบอยู่หุ่นบ่หันอยู่นี่ปลั๊กมันบ่เข้า
จับไปเนี่ยนิวจับออกไป
กิ๊บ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 
เดี๋ยวเมื่อใส่มันมันคอยสิห้องใส่
มันสิกัดข่อย มันสิ
มันสิตอดกัดหวานมึงนี่
มัน มันสิตอดมันสิกัดข่อยตอดข่อยเออเดี๋ยวตาเอามันเลย เจ้าก็พามันเบาไว้ตีล่ะ มันห้องจังสิมันบ่เสียงไฟเราะเลย
ผีอ่ะ
มึงเบิ่งมันอันนั้นเนาะมาต่อสายให้
มันหิวเหนียวมันแม่นหยังเลยมันหิวเหนียว
เอาผ้ามาเช็ด
นี่เดตาวันนี้ให้มันกินนี่แม่งอันนี้
ตาโตกี่ดีบ่
มันหูจักตอดกินเองไม่แต่ป้อน เข้าปากมัน
โอ้
กินบ่ทันเป็น
เซเมน
อืม
อันนั้นเนาะเซเมนอันนี้คือจากเจ้าของแท้เนาะนั่นดินั่นดิจะกินแล้ว มันจะกินแล้วตาม
มันสิกินกู
นั่งอยู่
ผีมายิ้มฟัน
เออ มันเป็นอย่างนี้
โอ้ย มันตอดบ่เจ็บดอกมันบ่คือไก่ดอก
มาน่ะข่อยข่อยจับได้อยู่บ่
เฮ้ย
อู้ได้จ้ามันไปเบิดทุกคนบัว
มึงอลังการอย่างขนาดนะ
มันคนคนเด้อ
เออเออตก
ระวังมันแล่นหนีซะล่ะ
แบรนด์นี้ถูกควบเอาแล้วนกเต่าไม่นกกวด
ไว้แม่ป้อนวันเสาร์นี่แล่นหนีจากเราเสียเองแล้ว
เอาเอา
โลกไผ่
นกอันนิ้ว